วันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองนโยบายและแผนมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดประชุมเชิงปฏิบัติการโครงการขับเคลื่อนและพัฒนาแหล่งเรียนรู้ศาสตร์พระราชา ตามแนวทางการน้อมนำศาสตร์พระราชา สู่การพัฒนาคุณภาพชีวิต และยกระดับรายได้ที่ยั่งยืนกับชุมชนฐานรากระยะ ห้า ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ณ หอประชุมจามจุรีหนึ่ง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีกล่าวเปิดการประชุม และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบูรณ์ชาวชายโขง รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและประกันคุณภาพกล่าวรายงาน พร้อมกับชี้แจงนโยบายการขับเคลื่อนยุทธศาสตร์ และกำหนดพื้นที่พัฒนา และนำเสนอผลการดำเนินงานโครงการศาสตร์พระราชา ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยอาจารย์ดรวินิษฐาพานิช ผู้ช่วยอธิการบดีฝ่ายวางแผนและพันธกิจสัมพันธ์ จากนั้นเป็นการบรรยายและแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อสะท้อนผลการดำเนินงาน กำหนดพื้นที่เป้าหมาย และกำหนดแนวทางการขับเคลื่อนโครงการ โดยอาจารย์ประสิทธิ์คะเลรัม อดีตที่ปรึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และอาจารย์ดรนิภาพรชนะมาร อดีตเลขานุการคณะกรรมการดำเนินโครงการ ที่มาร่วมบรรยายพิเศษ ถ่ายทอดประสบการณ์และแนวทางในการดำเนินงานขับเคลื่อนโครงการยกระดับรายได้ที่ยั่งยืน กับชุมชนฐานราก และแนวทางการคัดเลือกพื้นที่พัฒนาเพื่อนำเสนอส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้ความเห็นชอบต่อไป วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศูนย์บริการสนับสนุนนักศึกษาพิการหรือศูนย์ ดี เอส เอส รายงานตัวนักศึกษาพิการใหม่ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน แปด คน โดยมีอาจารย์ดรพรเทพเสถียรนพเก้า รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา กล่าวต้อนรับคณะผู้ปกครองและนักศึกษาพิการ พร้อมทั้งแนะนำการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย พร้อมด้วยผู้บริหารจากกองพัฒนานักศึกษาและศูนย์ ดี เอส เอส ได้แนะนำกองพัฒนานักศึกษาและสิทธิประโยชน์ของนักศึกษาที่จะได้รับ รวมถึงแนะนำเกี่ยวกับห้องเรียนสำหรับนักศึกษาที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน สาขาเทคโนโลยีคอมพิวเตอร์และดิจิทัล ทั้งนี้ศูนย์ ดี เอส เอส ยังได้นำผู้ปกครองและนักศึกษาเข้าเยี่ยมชมหอพักในของนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และเยี่ยมชมศูนย์ ดี เอส เอส ซึ่งจะเป็นศูนย์ที่คอยให้บริการและสนับสนุนนักศึกษาพิการตลอดระยะเวลาที่ศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กองนโยบายและแผนมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดการสัมมนาบุคลากรเพื่อสร้างความเข้าใจในบทบาทใหม่ของมหาวิทยาลัย ณ ห้องประชุมอาคาร สิบเก้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีกล่าวเปิดการสัมมนา และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมบูรณ์ชาวชายโขง รองอธิการบดีฝ่ายวางแผนและประกันคุณภาพ กล่าวรายงานพร้อมร่วมบรรยาย จากนั้นเป็นการบรรยายพิเศษโดยรองศาสตราจารย์ดรรัชชาติมงคลนาวิน อนุกรรมการด้านการพลิกโฉมมหาวิทยาลัย และศาสตราจารย์ดรทศวรรษศรีตะวัน รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและนวัตกรรมมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร การสัมมนาในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้แก่บุคลากรเกี่ยวกับบทบาทใหม่ของมหาวิทยาลัยในการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยและบทบาทใหม่ของบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเพื่อขับเคลื่อนการพลิกโฉมมหาวิทยาลัยตามกลุ่มยุทธศาสตร์ด้านการพัฒนาชุมชนเชิงพื้นที่โดยมีผู้เข้าร่วมสัมมนาในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ประกอบด้วยผู้บริหารอาจารย์และบุคลากรสายสนับสนุนมหาวิทยาลัยจำนวน เก้าร้อย คน วันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและอาชีวศึกษาจังหวัดสกลนครร่วมลงนามความร่วมมือณหอประชุมจามจุรีหนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครเพื่อพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนการบริการวิชาการการวิจัยนวัตกรรมและพัฒนากระบวนการจัดการเรียนการสอนร่วมกันเพื่อรองรับการจัดการศึกษาในการเรียนรู้ตลอดชีวิตในรูปแบบหลักสูตรระยะสั้นโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริตชันชิตปรีชารักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครและนางวรรณภาพ่วงกุลผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสว่างแดนดินเป็นผู้ลงนามร่วมกับผู้บริหารจากทั้งสองหน่วยงานโดยมีคณะผู้บริหารอาจารย์และบุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครร่วมเป็นสักขีพยานในการลงนามในครั้งนี้